สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC หมดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนา กะได้อยู่วัดพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นประกาศว่าให้มายอกุฏิเก่าเนาะ คือพอดีเป็นเทื่อที่สอง เทื่อที่หนึ่งสาวหลงถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะ ตอนนั้นกะเพิ่นยังเอาไปบ่ได้ แต่เทื่อนี้เพิ่นกะระดมกันมาอีก กะเทื่อนี้ก็ได้รถไถมาแก่พี่น้อง แต่สาวหลงกะถ่ายบ่ได้ทันดอกพี่น้อง หากะมาแต่เวียกเนาะ ยังเมื่อยอยู่ตอนนี้ กะเพิ่นได้เอามาเคิ่งทางเลยเนาะ ตอนนี้กะขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ ที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่ต้นเนาะ ตอนนี้กะอยู่วัดพี่น้อง เป็นเวลามันสิเที่ยงแล้วพี่น้อง สุเพิ่นกะ คนกะบ่หลายส่ำสุดก่อนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นยามไฮ่ยามนาเนาะ สุเพิ่นกะได้ลงไฮ่ลงนา ไถหุดหว่านกล้าหั้นแหละพี่น้อง บางคนกะเผากล้าเผาหยังหั้นแหละ กะบ่หลวงบ่หลายคนกะ แต่ก็ยังดีเนาะ เที่ยวนี้เพิ่นได้รถมาแก่ กะจนเอาออกแต่บ่อนเก่ามาฮอดเคิ่งแล้วพี่น้อง สิเคิ่งแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันไปเนาะ สุเพิ่นยังเซาเมื่อยอยู่ กะสาวหลงสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะบัดนี้ สุเพิ่นกะได้หามมาฮอดนี่แล้วเนาะพี่น้อง แต่กะคาต้นไม้ ต้นไฮ ต้นพอกเนาะ ในอันน่ะเพิ่นกะใส่รถไถเนาะ คนกะบ่หลายพี่น้อง แต่กะบ่ได้มีผู้ใส่เมาส์เนาะ <laughs> บ่ได้มีผู้ป้องกันโควิด เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกมันเมื่อย ก็เลยสุเพิ่นบ่ได้ใส่ ถ้าใส่คือสิหายใจบ่ออก ขนาดสาวหลงยังอันนั้น นี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สวัสดีพี่น้อง
มีแต่ผู้ใส่อันนั้นเนาะ อันนี้เป็นเอื้อยเฮา
มีแต่ผู้แส่บ่ ผู้แส่ บ่มีผู้แส่ บ่มีผู้อิหยัง หลานสาว มาเบิ่งเพิ่นย้ายกุฏิใหม่ กุฏิเก่า
กุฏิเก่า สุเพิ่นได้ดึงรถไถให้แหละพี่น้อง วิดอยู่บ่ โอ้ เผื่อมาแล้วยังสิโง่อีกบัดนี้พี่น้อง โอ้ สิตำซ้ำ ตำแท้ๆ หนึ่ง สอง สาม รถไถกะหกเจ็ดคันพู้นแหละพี่น้อง ฮอด 10 พู้นบ่จัก โอ้ ได้หลายเติบเนาะรถไถกะ สุภาสลงมายืนให้กำลังใจเนาะพี่น้อง มันบ่อยากวิดลักเสาพี่น้อง สังกะสีเพิ่นบ่อยากวิดเนาะ ถอยไปถอยมา <laughs> ส่วนที่เพิ่นสิเอาไปไว้ก็สิเอาไปไว้หม้องเพิ่นทางต้นพอกมื้อนั้นล่ะพี่น้อง มื้อสาวลงถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ คักกะเลย วิดเด้อเนาะ ไปเลย บ่าวพรเพิ่นก็มาซอยเนาะพี่น้อง โอ้สิตำต้นหม่วง <laughs> ส่วนอันอยู่เทิงก็บ่ได้มีเครื่องบ่ได้มีของดอกพี่น้อง เพิ่นเอาลงเบิดแล้วเนาะ เอาลงแต่สุดก่อนพู้นแหละ ตอนนี้ยังคาง่าม่วงอยู่พี่น้อง มันสิหะกันกับง่าม่วงเนาะ
ผ้าอยู่ในใช้ผ้านี่ปักกงม่วง
ส่วนหลายก็มีแต่ผู้ชายเพิ่น อันเต็มสุด <laughs> จะเป็นน้องชายของสาวลงเองเนาะพี่น้อง ตากะโลเบิดชุด ทั้ง <laughs> เสื้อทั้งส่ง ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเพิ่นเฮ็ดพิสังอันนี้ สาวลงก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้อง ส่วนทางหน้าก็สิตัดง่าม่วงออกเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่วิด ก็เลยตัดออก จากเซาเมื่อยแล้วซุเพิ่นก็สิไปอีกเทื่อพี่น้อง เอิกเอิกว่า คือลิ้นหมักลี่ <laughs> ยังกินอยู่หมอนี่ ไป ตีนรถก็จนอ่อนพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นของน้อยเนาะบ่แม่นของหยอกอีก เอ้า ອີ <laughs> ອັນຜູ້ກິນສົ້ມກັບພີ່ນ້ອງ ສົ້ມກັບໝາກມ່ວງ ຊຸມເພິ່ນຫັນລົງກິນນີ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຊົາເມື່ອຍແລ້ວກໍກິນ ຄືຊິເມື່ອຍແຮງ. ຕອນນີ້ກໍທ່ຽງເພນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຊຸມເພິ່ນກໍໄດ້ຕີກອງເພນເນາະ ເພື່ອໃຫ້ທາງບ້ານລົງມາຍໍເຂົ້ານີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວ. ຕອນນີ້ກະກຳລັງຊິຮອດອັນບ່ອນຈອດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະໄດ້ຍໍມາຈົນຊິຮອດບ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຄາຕໍໝ່ອງນັ້ນເນາະ ຕໍບັກໃຫຍ່ ກໍເລີຍເພິ່ນກຳລັງໂຊເລກັນວ່າຊິເຮັດແນວໃດຕໍ່. ບັນຍາກາດກໍຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງ ແດດແຮງ. ຊຸມເພິ່ນກຳລັງຊິເອົາໄປອີກເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຜູ້ທີ່ນັ່ງກໍນັ່ງໃຫ້ມັນອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຖ້າບໍ່ນັ່ງບໍ່ງັດໄວ້ມັນກໍຊິຕົກທາງນັ້ນ. ເອົ້າ ຖອຍອີກແຫຼະ ສຸກໄປຖອຍກັບ ສຸກໄປຖອຍກັບຢູ່. ຕອນນີ້ກໍທ່ຽງແລ້ວ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈົວເພິ່ນຊິທັນສັນເຂົ້າຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ສັນເພນ ເພາະວ່າເພິ່ນຍັງສວຍທາງນີ້ຢູ່ເນາະ. ສາວນິງຄົນງາມເພິ່ນ
ໄປ ເຂົ້າທາດພຸ້ນແຫຼະ
ເຂົ້າທາດພຸ້ນແຫຼະລາວວ່າ.
กะได้ย่อมาฮอดอันบ่อนที่เพิ่นต้องการแล้วเนาะพี่น้อง กะบัดนี้ซุเพิ่นกะสิได้อันเอารถไถออก แล้วกะเอาตีนเสามาฮองเนาะ แก่มาเลยแหละในรถไถ ตอนนี้ซุเพิ่นกะแยกย้ายกันไปกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากกินข้าวเที่ยงมาพุ้นแหละ ซุเพิ่นจั่งสิได้อันมาเอาลงต่อเนาะ ตอนแลงสาวหลงกะสิบ่ได้ลงมาเนาะพี่น้อง เพราะว่าแล้วเด้ทางนี้กะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวหลงสิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลง บ้านนาแหน่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของสาวหลง ย้ายเทื่อทำอิดบ่สำเร็จพี่น้อง เทื่อที่สองสำเร็จไปด้วยดีเนาะ บ๊ายบาย น้ำกระตุกบักใหญ่